Shazam Fury of the Gods ชาแซม จุดเดือดเทพเจ้า เรื่องราวของบิลลี่แบตสัน หนุ่มน้อยที่หากเขาตะโกนคำว่า ชาแซม เขาจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่หุ่นล่ำบึกชื่อว่า ชาแซม และในครั้งนี้ เขากับเหล่าพี่น้องนักสู้ต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายตนใหม่ ที่จุติมาจากเบื้องบน นั่นคือเหล่าเทพเจ้าผู้เกรี้ยวกราด ที่หมายจะยึดครองอำนาจบนดาวที่เรียกว่า โลก
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
ชาแซม Fury of the Gods ชาแซม จุดเดือดเทพเจ้า
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ